ทุกเรื่องราวมีหลายเฉดสี ทุกเรื่องราวที่ดีต้องแชร์ไปให้ไกล ยกระดับสังคมไม่ทนต่อทุจริต รวมสร้างเรื่องราวดีๆใน Story สีขาว กับดิฉัน มายอัญชลี วงศ์สัมปัน ทาง TPchannel podcast คุณผู้ฟังคะสัปดาห์นี้ Story สีขาวค่ะพูดคุยกันต่อนะคะแล้วก็ถือได้ว่าวันนี้เนี่ยเราก็ได้รับเกียรติเช่นเคยนะคะกับทางครูหยุยนะคะประเด็นที่เราจะพูดคุยในวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างสังคมต้นแบบพื้นที่ความดีและความสุขค่ะคุณผู้ฟัง เมื่อหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องของการทำสังคมหรือว่าค่านิยมของสังคมไทยเราต่อมุมมองของความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ในเรื่องที่มีการพูดคุยกันค่ะคุณผู้ฟังเราจะพูดถึงเรื่องของไม่ว่าจะเป็นทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือว่าต้องมีบุคคลตัวอย่างนะคะนอกเหนือจากตัวบุคคลแล้วเนี่ยสังคมที่เราอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะเราจะสามารถสร้างคนดีและคนที่มีความสุขให้อยู่บนสังคมไทยได้อย่างไรนะคะหรือว่าการสร้างสังคมที่ดีเป็นสังคมต้นแบบเป็นสังคมต้นแบบเนี่ยให้กับเด็กและเยาวชนสามารถที่จะอยู่ต่อไปได้นั้นควรจะเป็นยังไงนะคะวันนี้เราพูดคุยกับทางด้านของนายวัลลภ ตังคณานุรักษ์ค่ะเลขาธิการมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กค่ะหรือว่าครูหยุยซึ่งตอนนี้ครูหยุยอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะครูคะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
ครูคะวันนี้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อประมาณสัปดาห์ก่อนนู้นนะคะเราก็ได้พูดคุยกันไปถึงค่านิยมของสังคม
อืม ครับ
วันนี้ก็ยังคงอยู่กับความเป็นสังคมอยู่ค่ะครูเพราะว่าเนื่องด้วย
ครับ
ครูเองก็เป็นอดีตประธานคณะกรรมาธิการใช่ไหมคะสตรีเด็กและสังคมก็คุ้นเคยอยู่กับเรื่องนี้แล้วก็อยู่กับเด็กๆด้วยนะคะได้เห็นถึงสังคมที่ผ่านมา
ครับ อืมอืม ครับ
วันนี้อย่างที่บอกไปค่ะว่า สังคมต้นแบบที่จะสามารถสร้างคนดีแล้วก็คนที่มีความสุขค่ะครูในมุมมองครูคำว่าสังคมต้นแบบหรือว่าสังคมที่ดีครูมองยังไงบ้างคะเรื่องนี้ค่ะ
จริงสังคมมันเป็นภาพใหญ่
ค่ะ
แต่ในความเป็นสังคมมันจะมีชุมชน
อืม
ชุมชนจะเล็กลงมานิดหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ในภายในชุมชนก็จะมีครอบครัว ภายในครอบครัวก็จะมีบุคคลมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับดังนั้นสังคมต้นแบบคือสังคมที่
ค่ะ
มีชุมชนที่เป็นแบบอย่างที่ดีอยู่กระจัดกระจายอยู่
อืม ค่ะ
ภายในสังคมนั้นๆ
ค่ะ
ถ้าพูดว่าประเทศไทยเป็นสังคมหนึ่ง เราก็จะมีชุมชนมากมายเลย
อ้อ
ที่อยู่ในสังคมใหญ่
ค่ะ
ซึ่งเป็นภาพใหญ่ แต่ถ้าเราเจาะลงไปนิดหนึ่งจะเป็นเรื่องชุมชนเนี่ยต้นแบบอันนี้ก็อาจจะมีรูปธรรมที่เป็นตัวอย่างที่ชัดขึ้น
ค่ะ อืม
เพราะชุมชนต้นแบบเนี่ยมันเกิดขึ้น จาก เขาเรียกว่าจากบริบทของแต่ละชุมชนนั้นๆสมัยเป็นประธานกรรมาธิการในสมัยที่แล้วเนี่ยเรามอบรางวัลให้กับ
อาค่ะ ค่ะ
ผู้นำสตรีเอาสตรีก่อนทั่วประเทศเลยนะ
อาค่ะ
ก็เราพบว่าส่วนใหญ่ คนที่ดูแลชุมชนต้นแบบได้มากสุดก็คือสตรี
อ๋อค่ะ
สตรีทั้งเกือบจะ 80% เลย
ค่ะ
นะครับที่ดูแล เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าสตรีส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะอยู่ในชุมชนอยู่ในครอบครัว
อืม
และจะเป็นคนแบกรับภาระ
อา
ของส่วนใหญ่ในชุมชน
<chuckles> ค่ะ
จริงไหมถูกไหมตั้งแต่ภาระในบ้าน
ค่ะ อืม
ภาระของคนในชุมชน
ค่ะ
ภาระเงินทองทองก็ให้ผู้หญิงดูแลทั้งนั้น
อืม
และประชุมทุกครั้งเนี่ย
ค่ะ
ถ้าพศ2504ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุมเนี่ยนะก็ผู้หญิงทั้งนั้นมาประชุม
อา ค่ะ
<coughs> ผู้ชายนานๆจะเห็นที
ค่ะ
เราไปโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ย ปุ๊บมารับเรานี่นะ
ค่ะ
90%เป็นสูงอายุผู้หญิง
อืม อะฮะค่ะ
ถามผู้ชายไปไหนหมด
อืม
บอก นอน
อ๋อ
ไปกินเหล้า
อ๋อ
อย่างนี้นะ
<chuckles>
มันจะเป็นอย่างนี้จริงมันก็อยู่บ้านป่วยอย่างเงี้ยผู้ชายจะป่วยมากกว่าผู้หญิงเลยนะเพราะผู้หญิงมีกิจกรรมเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ฉะนั้นจึงไม่แปลกที่สตรีมักจะเป็นแกนนำที่สร้างชุมชนต้นแบบ
อืม
ที่เป็นแกนนำเพราะว่าสตรีเผชิญกับปัญหาเยอะ
อา
ในโลกใบนี้มันมีปรัชญาเยอะนะ
ค่ะ
ที่บอกว่าคนที่ไม่ว่าจะเป็นต้นแบบที่เกาหลีที่บราซิลที่อเมริกาหรือที่อินเดียรวมทั้งไทยด้วยเนี่ย
อืม
เขาว่าส่วนใหญ่ชุมชนต้นแบบก็มักจะมาจากคนที่ทุกข์มานั่งคุยกันก่อน
อ๋อ
ว่าเอ๊ะทำไมชุมชนเรามันทุกข์เยอะจัง
อืม ค่ะ
พอมันเห็นพอมันมาปรารภกันเสร็จก็จะเห็นว่าอะไรมันคือทุกข์ในชุมชน
อาค่ะ
เดี๋ยวผมยกอย่างที่สุรินทร์ก็ได้
ค่ะ
สุรินทร์บ้านผมมีชุมชนหนึ่ง ทุกคนส่ายหัวหมดเลยชุมชนนี้หัวขโมยก็มาก
อืม
ติดเหล้าก็เยอะ
ค่ะ
ยาเสพติดก็มาก เป็นปัญหาใหญ่สุดทุกคนพูดถึงชุมชนนี้หมดเลย
ค่ะ
นะอันนี้หลายปีมาแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ชุมชนนี้เป็นชุมชนต้นแบบ
ค่ะ
คุณธรรม
อืม
เป็นเพราะว่าผู้หญิงในชุมชนก็ทุกข์มากกับลูกที่ติดยา
อา
สามีที่ติดเหล้า
อา
เขาก็มานั่งคุยกัน
ค่ะ
เขาบอกอย่างนี้ไม่ได้แล้วอย่างนี้ไม่ได้แล้วแย่แล้วนะฮะเขาก็เริ่มคุยกันแล้วถามว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน
ค่ะ ค่ะ
นะอยู่ตรงยาเสพติดเยอะปัญหามีการดื่มเหล้าเยอะมีการเล่นการพนัน
อืม ค่ะ
เขาก็เอาเรื่องทั้งหมดเนี่ยเข้าไปจังหวัดเลย
อืม
ผู้หญิงทั้งกระบวนการยกไปที่จังหวัดเลย
ค่ะ
ไปเรียนปัญหาให้กับผู้ว่า ผู้ว่าก็เชิญผู้กำกับมาเชิญพระสงฆ์องค์เจ้ามาก็นั่งคุยกันว่า
อืม ค่ะ
เอ๊ะนี่คือตัวอย่างหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ของความทุกข์ของชาวบ้านเนี่ย
อืม
มันเป็นทุกข์อย่างนี้เราจะช่วยกันทำงานให้ทุกข์มันหมดไปได้ยังไง
ค่ะ
มันก็เริ่มมาสู่การ ประชุมกัน
ค่ะ
สุดท้ายก็ฝ่ายกฎหมายก็ใช้กฎหมาย
ค่ะ
ตำรวจก็ตรวจตามากขึ้น นะฝ่ายผู้ว่าก็ใช้งบส่งเสริม ใช่ไหมครับให้มีการไปทำกิจกรรมอะไรมากขึ้นแทนที่จะไปกินเหล้าเล่นการพนัน
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยฝ่ายพระสงฆ์องค์เจ้าก็เอาเรื่องศีลธรรมเข้าไป
อืม
มันก็เลยกลายเป็นกระบวนการเรียนรู้ทั้งชุมชน
ค่ะ
ทีนี้ชุมชนนี้เป็นชุมชนต้นแบบมีเงินออมมากที่สุด
อืม
แล้วก็ลูกหลานเนี่ย ก็เรียนได้สูงมาก
ค่ะ
ผู้ชายก็เลิกกินเหล้า
อืม
นะฮะมาถือศีลกันมากขึ้นแล้วก็ช่วยดูแลครอบครัวมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อาจจะเป็นตัวอย่างจากความทุกข์ นั่นไปดูเถอะที่ไหนมีความทุกข์มากๆมันจะเกิดกระบวนการเรียนรู้การรวมกลุ่มแล้วเอาทุกข์มาแบ
อืม อา
แล้วก็หาแนวทางแก้ทุกข์ไปทีละเปาะทีละเปาะ
อืม
นะครับมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆยกเว้นบางแห่งอาจจะโชคดีเช่นวัดตโนด
ค่ะ ค่ะ เออ
ที่นนทบุรีอันนี้หลวงพ่อเป็นพระหนุ่ม
ค่ะ ค่ะ
จบสังคมสงเคราะห์ปริญญาโทที่ธรรมศาสตร์แล้วมาบวช
อืม
ก็ได้แนวสังคมสงเคราะห์มาก็บอกพระบอก
ค่ะ
ไปคุยกับหลวงพี่ท่าน
อืม
บอกครู พระได้เปรียบ
อืม
คนก็ต้องมาวัด
อืม
แต่คนจะมาวัดเขาต้องศรัทธาวัด
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ประชาชนจะศรัทธาง่ายคือวัดมันต้องสะอาดร่มรื่นก่อน ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าสกปรกเราไปไหม
ก็ไม่ไปเออ
เราไม่ไป เขาก็เริ่มจากเอาพวกพระเณรทั้งหมดมาทำความสะอาดทั้งหมดเลยตอนนี้ คนเฒ่าคนแก่ที่ไปวัดประจำก็ทนไม่ได้เห็นพระทำอ่ะ ก็มาลงมือทำกับพระด้วย
อืม ค่ะ
วัดก็เป็นวัดที่สะอาดโอ้สะอาดมาก
อืม
พอสะอาดมากเสร็จบอกมันยังไม่ร่มรื่นเอาช่วยกันปลูกก็อาศัยวันสำคัญทางศาสนาแทนที่จะทุกคนมาเอาปิ่นโตข้าวมาขอเอาต้นไม้มาด้วย
ค่ะ
ก็มาช่วยกันปลูก
ค่ะ
พอปลูกเสร็จเขาก็ต้องดูแลต้นใครต้นมันไง
ค่ะ
ติดชื่อไว้หมดเลย
อืม
ก็กลายเป็นโอ้โหชุมชนต้นไม้เยอะมาก
ค่ะ
และมีต้นไม้ ครบ ทุกจังหวัด
อืม
นึกออกไหมฮะต้นไม้ประจำจังหวัดสุรินทร์ก็มาปลูกที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ต้นสีกลายเป็นลาน <laughs> ต้นไม้ที่ทุกจังหวัดจะต้องมาอยู่ที่นี่
อื
นะฮะ
ม
ดังนั้นท่านก็เริ่มคุยกับญาติโยมละเอาละ
ค่ะ
วัดสะอาดญาติโยมก็มากันเยอะ อะไรที่เป็นความทุกข์ของญาติโยมบ้างอะ
อืม
คนแก่บอกโอ้ยป่วยไม่รู้จะทำยังไงเนี่ย นะจะทำยังไง อันไหนใครเป็นอนามัยชุมชนอนามัยอำเภอมั่ง
ค่ะ
ใครเป็นอสมมั่ง
ค่ะ
พระท่านก็จะถามอสมก็จะ ปรากฏตัวขึ้นหลังจากนั้นก็จะเกิดการสำรวจ
อา
ว่าความทุกข์คืออะไรทางสุขภาพอสมจะช่วยดูแลอย่างไรพระสงฆ์องค์เจ้าจะเจือจานกันอย่างไรอันนี้ก็จะเริ่มกระบวนการแบบนี้
ค่ะ อืมค่ะ
ไปสู่ทีละเปาะจนเดี๋ยวนี้ที่นั่นเชื่อไหม
ค่ะ
มีกระทั่งบ้านพักคนชรา
อ๋อ
มีกระทั่งการให้เขาเรียกทำทานทุกเดือนโดยคน
ค่ะ ค่ะ
ท่านเป็นส่วนกลางนะท่านเป็นศูนย์กลาง
อืม
คนก็มาผ่านไปมีการถือศีลเป็นปกติวิสัย
ค่ะ อืม
แล้วก็เอาเยาวชนเข้ามาบวชเนี่ยเป็นกระบวนการที่ใหญ่มาก
อืมค่ะ
นี่ก็คือชุมชนคุณธรรมแบบหนึ่ง
อา
ที่วัดเป็นแกน
ค่ะ
เห็นไหมฮะมันจะมีแกนอย่างที่ว่าเนี่ย จากพระสงฆ์ก็ดี จากแม่บ้านก็ดีโรงเรียนก็เป็น มีโรงเรียนหนึ่งผมไปมาเมื่อกาญจนบุรี
ค่ะ
โรงเรียนนี่เป็นโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก
อืม
ขนาดเล็กหมายว่าเด็กมันลดมันเหลือ30คน
ค่ะ
นี่30คนมันต้องถูกยุบอ่ะ
ค่ะ
ผอ.ท่านก็กุ้มใจ นั่นก็เอาพ่อแม่ เด็กมาคุยกันที่อยู่แถวนั้นนะว่าทำยังไงเอาครูมาคุยด้วยว่า ถ้าอย่างนี้โรงเรียนไปไม่รอดนะ
อา
มันจะต้องถูกยุบ ทุกคนบอกยุบไม่ได้โรงเรียนเป็นที่ที่รวมให้ความรู้กับลูกหลาน
อืม
ให้สอนคุณธรรมลูกหลานด้วยบอกจะทำยังไงล่ะ
ค่ะ
ก็เกิดการประชุมกันว่าเราต้องเดินหาเด็กมาเรียน
ค่ะ
ทั้งคนเฒ่าคนแก่ ทั้งเด็กนักเรียนทั้งครูบาอาจารย์
อืม
สำรวจหมดเลยชุมชนใกล้เคียง
ค่ะ
ภายใน1 เดือนเด็กเพิ่มมา60คน
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นเด็กที่ตามพ่อแม่ไปขายกล้วยปิ้ง เป็นแรงงานก่อสร้างเด็กพิการปัญญาอ่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
รับมาเรียนหมดเลย
ค่ะ
จากนั้นผู้ปกครองก็เริ่มเข้ามามีส่วนร่วมกับโรงเรียน
ค่ะ
มาเป็นวิทยาทาน
อืม
ตำรวจก็มาช่วยสอนเรื่องกฎหมาย
ค่ะ
ครูเกษียณบางคนก็มาสอนเรื่องภาษาไทย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียน ที่ทุกคนอยากเอาลูกมาเรียน
ค่ะ
เด็กเกือบ300คนละ
อ๋อ
มันก็เริ่มจากความทุกข์
ค่ะ
ของแต่ละจุดเนี่ย จนกระทั่งกลายเป็นต้นแบบที่เด็กทุกคนมาเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมที่นี่
อืม
ที่นี่มีกองยาวที่เก่งมาก
อืม
มีการ ลำเพลงเขาเรียกเพลงเย่ยเพลงเย่ยของเมืองกาญจะสูญหายไปก็มาพัฒนาขึ้นมาที่นี่
อืม ค่ะ
คนเฒ่าคนแก่ก็มาใช้โรงเรียนเป็นศูนย์กลางในการทำกิจกรรมเรียนรู้การพึ่งตนเอง
ค่ะ
และเกิดกลุ่มออมทรัพย์
อืม
นี่คือชุมชนตัวอย่าง
ค่ะ
ที่อยากจะบอกว่านอกจากจะเป็น เรื่องแม่บ้านเป็นเรื่องพระสงฆ์องค์เจ้าเป็นเรื่องโรงเรียนก็ได้
ค่ะ อืม
เนี่ยมันก็จะเป็นตัวอย่างแบบนี้ฉะนั้นชุมชนต้นแบบทางคุณธรรมมันมีเยอะไปหมดนะ
อา
ปัญหาคือว่าแต่ละคนที่เป็นพ่อเมืองแม่เมือง
อืม
ผู้ว่าต่างๆเนี่ยจะจับจุดนี้มาขยายผลยังไงจังหวัดเท่านั้นเอง
ยังไง อ้อ ค่ะครูคะหนูฟังเนี่ยหลักๆเลยหนูเห็นถึงบ้านวัดแล้วก็โรงเรียน
ใช่
ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญมากๆอย่างบ้านเนี่ยอันนี้เมื่อกี้เราถอดจากการที่เรามีสตรี
อืม
ที่อยู่ในชุมชนซึ่งเขาจะรับผิดชอบงานบ้านงานเรือนหรือว่าภาระครอบครัวอะไรเนี่ยเราเห็นว่ามันคือสถานที่ที่เกิดจากบ้าน
ใช่ อืม
ใช่ไหมคะ แล้วก็วัดเนี่ยก็เหมือนที่ครูบอกไปว่าเราก็มีการผสมผสานเรื่องของการนำทุกข์เนี่ยมาพูดคุย กับทางหลวงพ่อด้วยอะไรด้วยแล้วก็โรงเรียนซึ่งถือว่าก็ต่อยอดมาจากวัดซึ่งก็เป็นสถานที่ที่ให้ความรู้กับคนแล้วก็บรรเทาทุกข์คนโดยการที่ให้เขาได้นำความรู้ตรงนี้เนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันในแต่ละการ
อืม ใช่ ครับ
ใช้ใช่ไหมคะครู
ครับ
ค่ะ
ทีนี้แต่หัวใจบ้านเราสุดท้ายเชื่อไหมว่าโลกที่มันเปลี่ยนไปเร็วเท่าไหร่เนี่ย
อืม ค่ะ
สุดท้ายอันหนึ่งที่เข้มแข็งสุดก็คือวัด วัดที่ผมหมายถึงมัสยิดและหมายถึงโบสถ์ด้วยนะ
อืม ค่ะ
มันจะเป็นแกนจริงๆเลยในทุกภาวะ
อืม ค่ะ
โควิดที่ผ่านมาก็อาศัยวัด
อืม
เป็นที่พักของคนติดเชื้อฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะวัดทั้งนั้นเลยแม้ทั้งสุนัขจรจัดก็อาศัยวัด
ค่ะ อืม
อะไรนึกไม่ได้ก็ไปวัด คนเล่ร่อนจรจัดก็ไปวัด
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นวัดจะเป็นศูนย์รวมของ มันไม่ใช่ของคำสอนเนาะ มันเป็นศูนย์รวมของ
เออ
การช่วยเหลือกันและกัน
อืม
คนมีก็ไปทำบุญที่วัด
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพียงแต่วัดจะต้องเลิกสะสมเท่านั้นแหละ
อา
ถ้าวัดสามารถจะเลิกสะสมเพราะบางวัดมีเงินเยอะจนทะเลาะฆ่ากันตายเยอะแยะหมด
อืม
นะถ้าวัดเลิกสะสมมาเป็นวัดกระจายบุญนะเหมือนที่ สวนโมก
ค่ะ
เหมือนวัดท่านปัญญา
ค่ะ
อะไรเงี้ยแนวทางแบบนี้ก็จะทำให้ สังคมเนี่ย มีทางเลือกทางรอดมากขึ้น และคนก็จะรู้ว่าการทำบุญเนี่ยเป็นการบุญเพื่อชาตินี้และชาติหน้า
อืม ค่ะ
ชาตินี้คือสิ่งที่เราให้ไปคนเขามีความสุขทันที
อืม
ถูกไหมเราให้เราก็มีความสุข
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเราให้เราก็มีความสุขเพราะสิ่งที่เราให้ไปมันไปถึงคนทุกคนยากด้วย
ค่ะ
พระท่านก็เอาไปทำทานต่ออะไรเงี้ย
อืม
ส่วนชาติหน้าก็โอเคถ้าเป็นความเชื่อเราทำบุญ
ค่ะ
บุญจะส่งให้เราเกิดในชาติหน้าที่ดีนั่นก็เป็นความเชื่ออีกแบบหนึ่งมันจะได้ทั้งบุญชาตินี้และชาติหน้า
อา อืมค่ะ
วัดก็เลยจะเป็นแกนกลางของชุมชนคุณธรรม
ค่ะ
ที่ยังยั่งยืนอยู่แต่เพียงแต่ว่าวัดจะต้อง ลดละเลิกให้มากขึ้นว่างั้นเถอะนะครับก็จะสามารถทำให้วัดเป็นต้นแบบคุณธรรมที่เข้มแข็งเหมือนอดีตได้
อ้อ ค่ะ ยังไงแล้ววัดเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นที่พึ่งทางใจให้กับใครหลายๆคนอะนะคะครูครูคะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าอย่างเราพูดมาเนี่ยว่า3สถานที่หลักๆหรือว่าโมเดลหลักๆที่เราเห็นกันว่ามันเป็นพื้นฐานของความเป็นสังคมชุมชนหรือว่าความเป็นมนุษย์เนี่ยค่ะครู
ครับ
หลังจากที่คนคนหนึ่งเติบโตขึ้นมาเขาผ่านเรื่องของบ้านวัดโรงเรียนในฐานะที่เขากำลังก้าวสู่สังคมที่มันใหญ่ขึ้นเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแล้วครูว่าเขาต้องได้รับองค์ประกอบอะไรที่มันสามารถจะไปเป็นมนุษย์ที่มนุษย์เป็นมนุษย์หรือว่าเป็นบุคลากรของสังคมเราที่เต็มไปด้วยความสุขแล้วก็ความดีอะค่ะครู
คืออันนี้เป็นเรื่ององค์กร
อา
องค์กรในชุมชนนั้นๆ
ค่ะ
เห็นไหมทุกองค์กรเนี่ยเขาจะมีกระบวนการหนึ่งอยู่ในองค์กรเสมอเลย
ค่ะ
ก็คือสิ่งที่เรียกว่าความซื่อสัตย์
อา
และคุณธรรมในองค์กร
ค่ะ
เจ้าของบริษัททุกบริษัทไม่มีใครชอบลูกน้องที่ขี้โกง
อืม
ถูกไหมก็ต้องการคนซื่อสัตย์ตรงเวลา
ค่ะ
ทำงานได้แล้วก็เสียสละเป็น CSR ขององค์กร
อา
ทุกองค์กรต้องมีฮะ
ค่ะ
ไม่มากก็น้อยนั้นมันก็ หนีไม่พ้นอ่ะ
อืม
ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ในฐานะจากบ้านจากวัดจากโรงเรียนไปสู่โรงงาน
ค่ะ
ไปสู่โรงงานอุตสาหกรรม ไปสู่บริษัท
ค่ะ
ธนาคารแม้ทั้งในรัฐสภา
อา
ทั้งหมดเนี่ยเป็นองค์กร
ค่ะ
ที่ต้องมีแกนหนึ่งอยู่เสมอคือแกนเรื่องคุณธรรม
อืม
ไม่มีองค์กรไหนที่ไม่มีคุณธรรมอยู่ได้นะ
อาถูกต้องค่ะ
ต้องมีเพียงแต่ว่า จะมีรูปธรรมและความเข้มแข็ง
ค่ะ
มากน้อยเพียงใด
ค่ะ
นั่นจะเห็นบริษัทที่เขามั่นคงเนี่ยเขาจะมีหน่วยงานหนึ่งในองค์กรเลยคือการทำ CSR
อาค่ะ
ใช่ไหม การทำ CSR ก็คือการทำสาธารณะ
อืม
ทำประโยชน์ให้กับสังคม
ค่ะ
แต่ว่า มันไปไกลกว่าการไปมอบของบริจาค นะเดี๋ยวนี้องค์กรต่างๆเนี่ยองค์กรต่างไม่ใช่เพียงแต่มีจิตสาธารณะไปมอบของเนี่ย
อืม
องค์กรต่างต้องมี เขาเรียกต้องมีการมีส่วนร่วมในการไม่ทำลายสังคมด้วย
ค่ะ
นั่นเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมในองค์กร
อืม
ก็มาเห็นไหมฮะ
ค่ะ
บริษัทไหนที่ปล่อยน้ำเสียลง
อืม
ก็อยู่ไม่ได้มันต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วย
ค่ะ อารับผิดชอบ ค่ะ
ไม่เพียงแต่เป็นชุมชนต้นแบบทางคุณธรรมที่ไปเอื้อเฟื้อคนอื่นเท่านั้นไม่พอแล้ว
อืม ค่ะ
สังคมที่ไปไกลกว่านั้นคือสังคมที่ต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วย
อา
เช่น ไม่ทิ้งขยะเอากากของเสียไปทิ้งตามที่สาธารณะ
ค่ะ
แล้วอีกทางนึงก็ไปบริจาคช่วยคนอื่นนี้เขาไม่ให้
อืม
และโลกก็รังเกียจด้วย
ค่ะ อืม
โลกก็จะไม่รับซื้อสินค้าจากบริษัทนั้นๆ
ค่ะ
เพราะเป็นบริษัทที่ทำร้ายสังคม
ค่ะ
นั้นมันจะต้องไปคู่กันละโลกที่ไปไกลคือไม่ใช่เพียงการทำประโยชน์สังคมเท่านั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ไปคู่กับการไม่ทำลายสังคมด้วย
ค่ะ อา
มันสองอันต้องไปคู่กัน
ค่ะ
นั้นโลกที่เป็นโลกกว้างจะไปไกลกว่าโลกของชุมชนเล็กๆที่ทำประโยชน์ร่วมกันเอื้อเฟื้อร่วมกัน
ค่ะ
แต่พอไปเป็นสังคมที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยจะต้องเป็นสังคมที่นอกจากจะเอื้อต่อสังคมด้วยเนี่ย
อืม
เอื้อต่อมนุษย์เอื้อต่อชุมชนเอื้อต่อโรงเรียนเอื้อต่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องเป็น สังคมที่ไม่ทำร้าย
อา
ไม่ทำร้าย สภาพต่างๆให้มันเลวร้ายลงไปด้วย
อืม
มันจะคู่กันแบบนี้
ค่ะเมื่อสังคมที่ใหญ่ขึ้นหรือวันเวลาเปลี่ยนไปความเปลี่ยนแปลงทางสังคมเนี่ยเกิดขึ้นหลายคนมักลืมคำว่าความรับผิดชอบต่อกันในสังคมอะนะคะครูคือเป็นปัจจัยหนึ่งที่ถือว่าเราได้ยินกันมาตลอดเกี่ยวกับความรับผิดชอบแต่อันเนี้ยเป็นความรับผิดชอบที่ใหญ่ขึ้นและอยู่ในกลุ่มที่มันมีคนหมู่มากแล้วจะเป็นสังคมเป็นประเทศแล้วเนี่ยมันต้องมีการที่เขาเรียกว่าเห็นใจซึ่งกันและกันแล้วก็
ครับ
เขาเรียกว่าไงอะครูต้องใช้คำว่าเหมือนเราต้องเข้าใจเพื่อนมนุษย์แล้วก็สิ่งแวดล้อมแล้วก็รวมถึง
ครับ
บรรยากาศณตอนนี้ให้มันมากยิ่งขึ้นนะ
ชี วิตคนเราจะอยู่ด้วยกันได้มันก็ต้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
เออ
เกื้อกูลกันและกัน ใช่ไหมอยู่กันอย่างกัลยาณมิตร
ค่ะ
นะอยู่กันเป็นเพื่อนเป็นพ้องเนี่ย
ค่ะ
แต่อย่างที่เราคุยกันมาตลอดว่าโลกทุกวันนี้มันทำให้โลกมันเป็นโลกของตัวใครตัวมัน
อา
อยู่เฉพาะตัวไง
ค่ะ
เราไปอยู่ในโลกมือถือมากเกินไปไง
อืม
ชีวิตเราก็เลยเป็นชีวิตที่เปลี่ยวเหงา อยู่กับการเรียนรู้มุมใครมุมมันดูเราจัดการเลี้ยงรุ่นเห็นไหม
อา อาค่ะ
ทุกคนก็จะอยู่กับมือถือตัวเอง
อื
ถูกไหมไปโรงเรียนเด็กเอามือถือไปโรงเรียนเขาจึงเก็บหมด
ค่ะ ค่ะ
เพราะก็อยากให้คนได้วิสาสะกันจริงๆ
อืม
นะฮะนั้นโลกที่จะไปถึงความเกื้อกูลเผื่อแผ่ได้เนี่ย ก็เป็นโลกที่มนุษย์ ทำงานด้วยกัน
อืม
เดี๋ยวนี้หลายบริษัทนี่เขาไม่ให้ใช้มือถือนะ
ค่ะ
เขาโลกไปไกลแล้วนะครับเขาให้ไปถึงปั๊บทุกคนก็ทำงานร่วมกันเป็นกิจกรรมการทำงานร่วมกันไม่ได้อยู่ในตัวคนเดียว
ค่ะ อืม
เราไม่ใช่เป็นเครื่องจักร
ค่ะ
โลกมันกำลังสวิงกลับไปสู่แบบเดิมละ
ค่ะ
มันมาสุดทางละ
ค่ะ
มันวิ่งมาสู่ความเจริญจนเป็นความเจริญที่ดึงคนไปอยู่ โลกส่วนตัว
อืม
และเราเริ่มเห็นแล้วว่าโลกส่วนตัวแบบนี้เนี่ยความเกื้อกูลจะหายไป
ค่ะ
ความเป็นเห็นแก่ตัวจะสูงขึ้น
อืม
ใช่ไหมเพราะเราอยู่คนเดียว
ค่ะ
ไม่แคร์ใคร
ค่ะ
ขายของเองได้ในออนไลน์ไม่ต้องแคร์ใคร
อืม
อย่างนี้นะแต่เขาพบมันสุดทางละ
ค่ะ
มันทำให้มนุษย์ไม่ได้เป็นมนุษย์ละ
อืม
โลกมันกำลังวกกลับมาละ
ค่ะ
มันกำลังวกกลับไปสู่ว่าเอ้ยโลกนี้มันอยู่คนเดียวไม่ได้นะ
อา
มันเป็นสัตว์สังคม
อืม
ต้องอยู่ร่วมกัน
ค่ะ
เขาก็เริ่มพยายามที่จะ เรียกปัดเชฟ
อา
กลับมาดูที่จีนดิตอนนี้จีนกระแสไม่ใส่แฟชั่นของแพงเห็นไหม
ค่ะ อา
แบรนด์เนมเขาเลิกหมดเลย
อา
เพราะว่าผู้นำเขา ไม่ใช้แบรนด์เนม
ค่ะ
แล้วก็สร้างค่านิยมใหม่ว่าต้องกลับไปสู่ ความพอเพียงความเป็นธรรมดา
ค่ะ
ซึ่งในหลวงร.9เราทำมาตลอดนะ
ค่ะ
พระองค์ท่านใช้ยาสีฟันบีบจนโอ้โห จนแทบจะไม่เหลืออะไรเลยเนาะ
อืม
สักนิดเลยเนี่ยนี่เป็นตัวอย่างความพอเพียงนี่จีนเป็นประเทศใหญ่ที่กำลังไปแถวนี้ละ
ค่ะ อา
นั้นพอไปแนวนี้มันก็จะกระทบทั่วโลก
ค่ะ
กระทบทั่วโลก มันเห็นไหมโลกพอไปถึงสุดทางมันจะหมุนกลับ นี่เรากำลังจะหักศอกกลับละสังคมไทยก็กำลังจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อา
มันก็จะกลับมาสู่สังคมที่ต้องพบปะ
ค่ะ
สังสรรค์พูดคุยทำงานร่วมกัน
อืม
ให้มากขึ้นครับ
ค่ะเพราะจีนเนี่ยถือว่าเป็นประเทศมหาอำนาจนะคะครูในหลายๆ
ครับ
ในหลายๆเรื่องเลยเนี่ยมันส่งผลกระทบต่ออย่าเรียกว่าผลกระทบสิเขาเรียกว่ามีเขาเรียกว่า
อิทธิพ
พลังมีอิทธิพลใช่ๆมีอิทธิพลต่อประเทศหลายๆประเทศมากๆที่สามารถเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนวิถีชีวิตได้
ล ใช่
อันนี้ขอแอบพูดนิดหนึ่งอย่างกรณีอย่างเงี้ยค่ะครูอย่างกล่องสุ่มกล่องอะไรอย่างเงี้ยเราได้อิทธิพลจากประเทศจีนที่เขาเป็นธุรกิจ
ใช่ ใช่ใช่
เนี่ยก็ทำให้เราได้รับวัฒนธรรมอะไรบางอย่างที่เราก็สามารถทำตามเขาค่ะครูคะทีนี้จะถามครูว่าถ้าวันนี้เนี่ย เรา กำลังจะบอกกับคุณผู้ฟังหรือว่าบอกกับใครหลายๆคนบอกผู้นำประเทศหรือว่าบอกบุคคลสำคัญในสังคมแล้วว่าถ้าวันนี้เราอยากจะสร้างพื้นที่ให้กับคนหลายๆคนเนี่ย ได้เป็นคนเก่งคนดี ทำให้สังคมเรามีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะครูว่าเราควรเริ่มยังไงบ้างคะครู
คือสูตรที่คนพูดตลอดก็คือบ้าน
ค่ะ
ครอบครัวซึ่ง มันเป็นคำที่มันพูดง่ายนะ
อืม
แต่มันทำยาก
ค่ะ
นั่นมันจึงจะต้องหา อะไรที่มันเสริมพลัง และมันน่าจะง่ายกว่าบ้าน ก็คือโรงเรียน
ค่ะ อืม
โรงเรียนอย่างน้อยมันก็เป็นคนรวมของคนในบ้านทั้งหมดอะ
ค่ะ
ไปอยู่ที่โรงเรียน ดังนั้น สิ่งที่เป็นตัวแปรใหญ่ก็คือสมาคมครูผู้ปกครอง
อาค่ะ
ในโรงเรียนนั่นแหละน่าจะเป็นตัวแปรได้
ค่ะ
เพราะสมาคมจะรวมทุกเศรษฐสถานะของผู้ปกครองมาอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
และถ้าสามารถมีพลังตรงนี้ได้มันจะเกื้อกูลครอบครัวที่อ่อนแอ
อืม
ใช่ไหมเช่นโอ้เด็กคนนี้พ่อไม่อยู่นะไปทำงานซาอุแม่ก็ป้าป้าเป๋อเป๋อ
ค่ะ อือ
จะทำยังไงดี
ค่ะ
เนี่ยมันจะเกิดการหารือขึ้น
ค่ะ
ก็จะมีเกิดการเกื้อกูลไปสู่เด็กแบบนี้ได้หรือว่า
ค่ะ
มีเด็กที่สุรินทร์คนนี้ผมไปเห็นกับตาเลยนะ
อืม
ตื่นเช้าตีสี่หุงข้าวมียายไปป่วยอยู่คนเดียว
ค่ะ
หุงข้าวเสร็จทำให้ยายกินเสร็จก็วิ่งไปเรียน
เออ
ตอนเที่ยงก็ต้องวิ่งกลับอีก2 กิโล
ค่ะ
มาป้อนยายต่อ
ค่ะ
อย่างเงี้ย มันอยู่ได้ยังไงอ่ะ
ค่ะ
นั่นพอชุมชนเขาเริ่มรู้สมาคมผู้ปกครองโรงเรียนเขารู้เขาทนไม่ได้
ค่ะ
เขาเกิดกระบวนการที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับครอบครัวนี้
อืม
เนี่ยมันก็เกิด การช่วยเหลือกันได้
ค่ะ
นั่นมันก็จะเป็นรูปแบบที่ว่าเราต้องหาแกนหักเนี่ยซึ่งผมยังเชื่อว่าโรงเรียนน่าจะเป็นแกนสำคัญ
อืม
เพราะมันไม่อ่อนแอเท่าครอบครัวมันยังเป็นแกนที่รวมทุกสรรพสิ่งอยู่ในโรงเรียนได้
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้อง เน้นกระบวนการเรียนรู้คู่กับ คือรู้กับรู้สึกต้องเรียนรู้คู่กัน อย่างนั้นเนอะถ้าเราไปเรียนรู้เรื่องความรู้อย่างเดียวเนี่ยมันก็จะทำให้
อา ค่ะ
อะไรอะเราหมางเมินหรือละเลยความรู้สึก
อืม ค่ะ
ของกลุ่มเป้าหมายบางกลุ่มที่ไม่พร้อม
ค่ะ
ในทางสติปัญญานั้นถ้ามันมีคู่กันไปได้อย่างนี้เนี่ยโรงเรียนก็น่าจะเป็นทางออกเป็นกลไกที่จะสามารถที่จะ
ค่ะ
สร้างคุณภาพคน
ค่ะ
ได้เราก็ยังหวังอย่างนั้นนะเราก็ยังหวังก็เชื่ออย่างนั้นอยู่
ค่ะ ค่ะ
วัดก็เป็นทางหนึ่งแต่ว่าวัดก็ยังเป็นสิ่งที่เป็นปลายทางของผู้สูงอายุ
อา
ใช่ไหม
ค่ะ
กับ คนรุ่นใหม่ไม่เข้าวัดก็ต้องอาศัยผู้สูงอายุเป็นแกนนำไปก่อนแต่โรงเรียนทุกคนต้องผ่าน
อืม ค่ะ
เราก็ยังว่าโรงเรียนนี่จะเป็นแกนหลัก
ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ครูหยุยอยากจะบอกอะไรคุณผู้ฟังที่รับฟังคะว่าหรือว่ากำลังอยากจะบอกอะไรกับสังคมที่บางทีอาจจะหลงลืมเขาเรียกว่าอย่างที่เราคุยกันอะนะคะถึงเรื่องของความรับผิดชอบคุณธรรมที่ควรมีความซื่อสัตย์ต่อกันและกันบนสังคมโลกของเราค่ะครู
คือโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน
ค่ะ
สิ่งที่ยั่งยืนตลอดก็คือความดีนะ
อืม
แต่ความดีอาจจะเป็นนามธรรมไปหน่อยความดีก็คือความถูกต้องแหละ
ค่ะ ค่ะ
ความถูกต้องอะไรเป็นตัววัดก็คือกฎหมาย
ค่ะ
นะครับ อะไรที่กฎหมายห้ามก็คือสิ่งที่ไม่ถูกต้องว่างั้นเถอะเพราะมันเป็นหลักอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ อา
นั้นทุกคนต้องเคารพกฎหมาย
ค่ะ
นั่นเนี่ยจะเป็นพื้นฐานสำคัญสุด
ค่ะ
ที่น่าจะง่ายแต่การย่อยกฎหมาย ให้เป็นตัวอย่างง่ายๆอันนี้โรงเรียนต้องทำ
อา
ใช่ไหมโรงเรียนต้องทำว่า
ค่ะ
เช่นไปหยิบของเพื่อนมา อันนี้
อืม
ขอใช้เวลานิดหนึ่ง
ค่ะ
เด็กสองคนอายุเท่ากัน
ค่ะ
คนอยู่บนถนนคนอยู่โรงเรียน คนบนถนนไปหยิบของจากร้านค้าหยิบปากกามาด้ามหนึ่ง
อืม
คนโรงเรียนก็หยิบปากกาเพื่อนมาด้ามหนึ่งสองคนมีความผิดเหมือนกันใช่ไหม ใช่ในฐานะขโมย
อา ค่ะ
แต่คนหนึ่งขโมยในโรงเรียน
อืม
คนหนึ่งขโมยในร้านค้าคนที่ติดคุกคือคนขโมยร้านค้า
ค่ะ อา
เพราะว่าไม่มีคนไกล่เกลี่ย
อืม
เจ้าของร้านจับได้ส่งตำรวจ
ค่ะ
แต่ถ้าที่โรงเรียนครูจับได้มานี่เลยเธอสองคน
อามาคุยกันหน่อย
มาคุยกันหน่อย
อา
อันนี้มันผิดมันถูกสอนทางกฎหมาย
ค่ะ
สอนเสร็จเอาแล้วเธอขอโทษเพื่อนคืนของเพื่อนไปทีหลังอย่าทำภาคทัณฑ์ไม่ติดคุก
ค่ะ อืม
นี่คือกรณีเดียวกัน
ค่ะ
นั้นผมคิดว่าหลักของความถูกความผิดมันเป็นสากล
ค่ะ
ความดีเนี่ยมันเป็นสากล
ค่ะ
นั้นผมคิดว่าการยึดถือความดีความถูกต้องน่าจะเป็นสาระสำคัญ
ค่ะ
ที่ยังไงเสียก็ทิ้งไม่ได้ครับ
อืมค่ะเชื่อว่าคุณผู้ฟังนะคะหลังจากที่ฟังมาจนถึงตอนนี้เนี่ย น่าจะได้พอทราบแล้วล่ะค่ะว่าเราจะสร้างพื้นที่ให้กับความดียังไงและคู่ควรกับความสุขด้วยนะคะรวมถึงใครบ้างที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องในการสร้างสังคมต้นแบบแบบนี้หลายครั้งนะคะรายการของเราพยายามที่จะบอกกล่าวให้คุณผู้ฟังได้รับฟังว่าแม้ว่าสังคมเราจะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนสิ่งสิ่งหนึ่งเลยที่จะไม่เปลี่ยนและยังจะอยู่ยั่งยืนคือความดีและก็คุณธรรมความซื่อสัตย์นะคุณผู้ฟังที่จะอยู่ติดตัวเราในทุกๆวันและตลอดไปค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้ค่ะขอขอบพระคุณค่ะนายวัลลภ ตังคณานุรักษ์ค่ะเลขาธิการมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กนะคะหรือว่าครูหยุยวันนี้ขอบพระคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะที่มาร่วมพูดคุยในรายการค่ะครูคะ
ด้วยกันยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้นะคะคือทั้งหมดของ
สวัสดีครับ
Story สีขาวค่ะ สัปดาห์หน้าเราจะพูดคุยเรื่องอะไรนั้นนะคะติดตามได้ 15:30 น.ถึง 16:00 น.วันนี้ดิฉันอัญชลีวงศ์สัมปันลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ